สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 ก็จะนำแนวทางนะครับ ดาว VIP แล้วก็ดาวปกนะครับ ดาวโจนส์นะครับ ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ตามนะครับ สำหรับท่านใดที่มักเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ มักจั่งค่อยตาม บ่มักก็ผ่านได้นะครับ สำหรับแนวทางของเฮานะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่แล้วก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้นำนะครับ เพื่อบ่ให้พลาดแนวทางนะครับ ของแนวทางเรามีให้หลายๆ แนวทางให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ตามนะครับ มักตัวใดชอบตัวใดก็เลื่อนเบิ่งได้นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ก่อนจะไปเบิ่งของวันที่ 11 มาเบิ่งของวันที่ 10 ก่อนนะครับ วันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 นี่ให้เด่น 4 กับ 2 นะครับ เด่น 4 กับ 2 ออก 980 ล่าง 74 นะครับ สำหรับ 980 ของเฮาเนี่ยพลาดนะครับ 9 อยู่หลักร้อยนะครับ ถ้าวินก็บ่ถึงนะครับ นี่ 80 9 มาอยู่หลักร้อย 980 นะครับ สำหรับล่าง 74 74 ของเฮานี่ให้ 49 นะครับ ออก สำหรับสายรูดสายวิ่งนำ 4 ไปรูดไปวิ่งก็ถือว่าโอเคครับ พอได้นะครับ แต่เจาะบ่เข้านะครับ ให้ 49 ออก 47 นะครับ สำหรับดาวปกนะครับ ดาวปกของเฮาเนี่ยเด่น 2 กับ 5 นะครับ ออก 134 39 134 39 ของเฮานี่พลาดนะครับ มีแต่ 35 นะครับ 53 ออก 34 34 นี่ไปออกดาววีนะครับ ออกดาววี 43 นะครับ กระโดดข้ามนะครับ พลาด 3 <coughs> ล่าง 39 มีแต่ 38 ในวินนะครับ เอามาตามต่อของวันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 นี่สำหรับดาวของเฮานะครับ ดาววีของเฮานี่วันที่ 11 นี่ วันที่ 11 นี่ให้เด่น 5 5 กับ 2 นะครับ จับคู่ 57 50 51 52 53 นะครับ คู่เอกของเฮาก็ 52 สำหรับ 2 กับ 2 27 20 21 23 วิน 5 5 2 7 0 1 3 นะครับ สำหรับดาวปกนะครับ ดาวปกของเฮานี่ ดาวปกนี่ให้เด่น เด่น 6 กับ 8 นะครับ เด่น 6 กับ 8 จับคู่ 60 61 62 63 80 81 82 83 วิน 6 8 0 1 2 3 ครับสำหรับ <coughs> แนวทางนะครับ แนวทางของหุ้นดาววีและก็ดาวปกนะครับ ของวันที่ 11 มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ตามนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งก่อนนะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขเบิ่งก่อนนะครับ มักยังค่อยตามบ่มักก็ผ่านได้นะครับสำหรับแนวทางของเฮานะครับสำหรับท่านใดที่มาตามแล้วขอให้ท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนนะครับท้ายนี้ขอสวัสดีครับ